เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ
คุณครูบุษยากรทันเขิม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกสูงวังศิลา ครูบุษยากรทันเขิม เกิดเมื่อวันที่ 17 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2505 เป็นบุตรของคุณครูโยธินและคุณแม่สาครพยุงทิน ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช 2515 จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดบ้านย่าคา ตำบลพลสงคราม อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2518 จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านมะค่า ตำบลมะค่า อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2521 จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนโนนสูงศรีธานี ตำบลโนนสูง อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2524 จบหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพการศึกษา ปกส วิทยาลัยครู นครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2532 จบปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต เอกประถมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปีพุทธศักราช 2556 จบปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต เอกบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี บรรจุเป็นข้าราชการครูวันที่ 3 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2525 ตำแหน่งครู 1 ระดับ 1 โรงเรียนบ้านโคกสูงวังศิลา สมรสกับคุณครูนิพนธ์ทันเขิม มีบุตร2คนคือ นายสิริพงษ์ทันเขิม และนายก่อเกียรติทันเขิม
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบัน60,000 กว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครู รุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้าน เอาการเอางานบ่ติดรู้
ปีพุทธศักราช 2553 คุณครูบุษยากรทันเขิม ได้รับรางวัลครูดีเด่น การสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ระดับอำเภอแก้งคร้อ ปีพุทธศักราช 2560 ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2561 และปีพุทธศักราช 2565 ได้รับรางวัลครูดีศรีแก้งคร้อ อำเภอแก้งคร้อ
จะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียที ภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู
คติพจน์ประจำตัว ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ก่อนจะลงมือทำงานต้องคิดให้รอบคอบ แล้วจึงลงมือทำเพื่อให้งานออกมาดีมากกว่าเสีย ความฝากถึงเส้นทางการเป็นครู ครูคือผู้จุดประทีปทางปัญญา ให้ศิษย์พ้นจากความมืด ความโง่ โดยพยายามอดทน ประคับประคองส่งเสริม ให้ศิษย์ก้าวหน้าในทุกวิถีทาง และความก้าวหน้าของศิษย์คือความภูมิใจของครู
บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียที ภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียที ภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู
ความรู้สึกที่มีต่อแม่ครูเปิ้ลครับ
ค่ะสำหรับความรู้สึกนะคะที่มีต่อแม่ครูบุษยากรนะคะ ซึ่ง ให้พูดเลยว่าครั้งแรกนะคะที่มาบรรจุที่นี่นะคะ ก็บรรจุเพราะ ดูโรงเรียนด้วยเพราะแม่ครูบุษยากรด้วยนะคะที่ ได้กล่าว สั่งสอนแล้วก็เชิญชวนนะคะให้มาเป็นสมาชิกเป็นบุคลากรเพื่อมาพัฒนาโรงเรียนบ้านโคกสูงของเรานะคะ ซึ่งพอมาแล้วก็รู้สึกอบอุ่นมาก เพราะว่าคุณแม่ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี เป็นแม่ใหญ่ของโคกสูงที่สมเกียรติสมฐานะแล้วก็สมศักดิ์ศรีมากค่ะสำหรับ วัยเกษียณของคุณแม่นะคะ อายุ 60 จะย่าง 61 แล้ว ก็ขอให้คุณแม่นะคะ ใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างมีความสุข แล้วก็ ร่ำรวยในเงินทองกิจการโรงน้ำของคุณแม่ก็ เฮงๆขึ้นไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมคิดถึงลูกๆคนนี้นะคะ ที่คุณแม่คอยอบรมสั่งสอน แล้วก็มอบหมายงานหรือว่าสอนงานตั้งแต่บรรจุใหม่จนถึงวันนี้ ลูกๆก็จะระลึกแล้วก็คิดถึงคุณแม่เสมอค่ะ ไม่เคยหายไปไหน อย่าลืมแวะมาหาบ่อยๆนะคะ
ค่ะก็ความรู้สึกที่มีกับแม่ครูเปิ้ลนะคะ วันแรกที่เจอแม่ครูเปิ้ลก็รู้สึกว่าเป็นคุณครูเป็นผู้ใหญ่เป็นเหมือนคุณแม่ ที่ใจดีแล้วก็อบอุ่น ที่มีต่อลูกๆคณะครูนะคะ ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ ดีใจนะคะที่ได้ร่วมงานกับแม่ครูเปิ้ลนะคะ ก็อยากให้แม่ครูเปิ้ลนะคะ ใช้ชีวิตในวัยเกษียณนี้ให้มีความสุข แล้วก็ อยู่กับลูกๆทุกๆคนนะคะ ใน ครอบครัวนะคะ ให้ มี ความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ค่ะยังไงก็ แม่ครูเปิ้ลก็แวะมาหาลูกๆที่โรงเรียนได้ตลอดนะคะ
สำหรับความรู้สึกกับแม่ครูเปิ้ลก็คือท่านเป็นผู้ที่เสียสละ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำงาน เป็นแบบอย่างที่ดีของคุณครูตั้งแต่รุ่นแรกจนรุ่นสุดท้าย ท่านปฏิบัติงานได้สมกับ ที่เป็นคุณครูที่มีคุณค่าของโรงเรียนมาก
ค่ะสำหรับความรู้สึกที่มีแด่คุณแม่เปิ้ลนะคะ คุณแม่เปิ้ลเป็นคนที่มีความสามารถเก่งรอบด้านนะคะ สามารถนำมาเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติงานได้ค่ะ สุดท้ายก็ขอให้คุณแม่รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ สวัสดีค่ะ
3
ค่ะสำหรับความรู้สึกของคุณลุงนะคะ ที่มีต่อคุณแม่บุษยากรทันเขิมนะคะ คุณแม่บุษยากรทันเขิมนะคะ มีเป็นคุณครูต้นแบบ หรือคุณครูตัวอย่างที่มีทั้งประสบการณ์และความรู้มากมายนะคะ ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานได้ปฏิบัติตามนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ คุณแม่เกษียณอายุราชการก็ขอให้คุณแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ไว้กลับมาเยี่ยมโรงเรียนบ้านโคกสูงวศิลาได้อีกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในนามคนที่เกษียณ